สำหรับคนที่เพิ่งผ่านโปรและอยากสมัครบัตรกดเงินสดไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ต้องสมัครบัตรอะไร และอาชีพอะไรสมัครบัตรได้บ้าง รวมไปถึงการเตรียมเอกสารต่างๆ ต้องเตรียมอะไรบ้าง คลิปนี้ผมมีคำตอบครับ ไม่ว่าจะอาชีพข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือแม้แต่พนักงานออฟฟิศที่เพิ่งผ่านโปร หรือผ่านโปรมาได้สักพักแล้ว ทุกคนล้วนมองหาบัตรสักใบที่ตอบโจทย์ lifestyle และความต้องการของตัวเอง จริงไหมล่ะครับ วันนี้ผมจึงอยากแนะนำบัตรกดเงินสด KTC PROUD ที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการเงินหมุนเวียนในแต่ละเดือน และเป็นบัตรที่เข้ามาช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นไปอีกขั้นครับ อีกทั้งยังสามารถโอน รูด ผ่อนจ่ายได้ครบในบัตรเดียว เรียกได้ว่าฟังก์ชันการใช้งานเหมาะกับ lifestyle ของคนรุ่นใหม่เป็นอย่างมากครับ ที่สำคัญไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องฐานเงินเดือนน้อย จะสมัครบัตรกดเงินสดได้ไหม แบบที่ใครหลาย ๆ คนมักจะกังวลกันครับ เพราะฐานเงินเดือน 12,000 บาท อายุงานอย่างต่ำ 4 เดือน ก็ทำบัตรกดเงินสดได้ โดยเฉพาะบัตรกดเงินสด KTC PROUD ครับ อย่างที่บอกครับ เป็นบัตรที่ตอบโจทย์คนที่เพิ่งเริ่มทำงาน ทั้งในเรื่องของเงินด่วน เงินใช้ในยามฉุกเฉิน ถ้าเราอยากจะสมัครบัตรกดเงินสด ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง รู้ไว้ให้พร้อม และเตรียมเอกสารที่จำเป็นไปพร้อมๆกันเลยครับ อย่างพนักงานออฟฟิศนะครับก็ต้องใช้เอกสารสำคัญคือสำเนาบัตรประชาชน หนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปเงินเดือนล่าสุดฉบับจริง statement ย้อนหลัง 6 เดือน พร้อมหน้า book bank ครับสำหรับข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ก็ใช้เอกสารเช่นเดียวกันกับพนักงานออฟฟิศได้เลยครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาไม่สามารถไปธนาคารได้ ก็สามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้ง่าย ๆ เพียงแค่เข้าไปกรอกข้อมูลบนเว็บไซต์ของ KTC ให้ครบ หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปเพื่อขอนัดรับเอกสาร โดยการนัดรับเอกสารสามารถนัดรับได้ที่บ้านหรือที่ทำงานก็ได้ครับ และรอผลอนุมัติครับ และถ้ายิ่งสมัครในช่วงวันทำการ แป๊บเดียวก็รู้ผลแล้วครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถสมัครบัตรกดเงินสดไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้แล้ว และที่สำคัญบัตรกดเงินสด KTC PROUD ยังไม่มีค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดอีกด้วยครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ หรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามในทุกๆช่องทางของ KTC ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและความรู้ดีๆ ทางการเงินนะครับ